ชมรมเพื่อคนพิการจังหวัดเลย เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ ให้บริการสมาชิกครอบคลุมทั้ง 14 อำเภอของพื้นที่จังหวัดเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อมโนราพึ่งอำนวย อายุ 53 ปี ผู้ดูแลผู้พิการทางด้านสายตา
วิไลลักษณ์จันทสิงห์ค่ะ อายุ 38 ปี ผู้ดูแลคนพิการทางด้านร่างกายค่ะ
พวกเราทำงานที่ชมรมเพื่อคนพิการจังหวัดเลยในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประสานสิทธิ์ งานที่ทำงานที่ได้รับมอบหมายในชมรมนะคะ ก็ประสานงานส่งต่อคนพิการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางด้านการแพทย์ อาชีพ การศึกษา รณรงค์ให้ความรู้เรื่องสิทธิ์กับกลุ่มคนพิการและผู้นำชุมชนในพื้นที่จังหวัดเลย เสนอของงบประมาณเพื่อจัดทำกิจกรรมในสังคมให้กับกลุ่มคนพิการเพื่อที่จะได้แสดงออกซึ่งความสามารถของผู้พิการ ติดตามและจัดทำรายงานคนพิการที่ได้รับอาชีพมาตรา 35 และให้ความช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาแนะแนวบุคลิกภาพในการทำงานการเข้าสังคม เยี่ยมให้กำลังใจคนพิการและครอบครัวคนพิการ เช่น แนะนำให้การทำกายภาพบำบัด การทำกิจวัตรประจำวัน การช่วยเหลือตัวเองการเข้าสังคมนะคะ แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้กับกลุ่มคนพิการที่ต้องการที่อยากจะทำเกษตรอินทรีย์นะคะ แล้วก็ส่วนงานของน้องแมวที่ได้ของวิไลลักษณ์ที่ได้รับมอบหมายนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นงานทะเบียนของคนพิการ บริเวณนี้เราก็จะทำเป็นบ่อเลี้ยงหอย ก็จะมีหอยเชอรี่ หอยขม และก็หอยโข่ง ในบ่อเราก็จะปลูกผัก ที่ชอบน้ำนะคะ ที่พื้นที่จังหวัดเลยจะเรียกว่าผักกั้นจองนะคะ เอาไว้ประกอบอาหารได้ค่ะ บ่อนี้นะคะจะเป็นหอยเชอรี่นะคะ ใช้ประกอบอาหาร เราจะให้ผู้พิการมาเรียนรู้ว่าสามารถที่จะเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ได้เพื่อที่จะใช้เป็นแหล่งอาหารในช่วงสถานการณ์โควิด หรือถ้าทำเยอะๆก็สามารถเป็นรายได้ให้กับครอบครัวได้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปบ่อนี้จะเป็นหอยโข่งนะคะ เป็นหอยโข่ง เป็นหอยนา อันนี้จะมีราคาที่แพงกว่าหอยเชอรี่นะคะ อันนี้จะอยู่ที่กิโลละ100 บาท ซึ่งเราก็ทำเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับกลุ่มผู้พิการที่สนใจหรือครอบครัวผู้พิการ แต่หอยนี้มันจะไข่ มันต้องมีดินให้ไข่นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในบ่อของเรานะคะ จะมีดินเพื่อไว้ให้หอยวางไข่ แล้วเราก็นำไข่ของหอยไปเพาะเป็น ลูกอีกทีค่ะ ชมรมเพื่อคนพิการจังหวัดเลย ก็ได้ออกแบบแปลงผักสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายนะคะ ผู้ที่นั่งวีลแชร์ หรือไม่แม้แต่ผู้สูงอายุที่ ร่างกาย แบบหลังค่อมหรืออะไรค่ะ แต่อยากจะทำแปลงผักในพื้นที่ของตัวเองเพื่อความสะดวกนะคะ เราก็จะได้ออกแบบแปลงผัก ให้เหมาะสมกับ ความพิการของผู้พิการที่นั่งวีลแชร์ หรือผู้สูงอายุที่อยากจะทำเพื่อลดภาวะการปวดหลังปวดเอวนะคะ สามารถทำได้อย่างสะดวกนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการทำงาน ส่วนนี้จะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ เป็นกับดักแมลงวันทอง ซึ่งหน้าฝนแมลงวันทองจะเป็นศัตรูหลักที่มาทำให้พริกเน่าเปื่อยนะคะ เพราะฉะนั้น เราจึงได้ทำกับดักตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้ผู้พิการได้มาเรียนรู้ แล้วก็พริกเขาจะได้ไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะ แล้วก็ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านที่จะมากำจัดศัตรูพืชค่ะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของงานประสานสิทธิ์ด้านอาชีพนะคะ เราก็ ทำเป็นแปลงสาธิตจากวัสดุเหลือใช้ในครัวเรือนนะคะ เอามาทำเป็นแปลงผักให้ผู้พิการได้มาเรียนรู้ใน ศูนย์เรียนรู้ของชมรมเพื่อคนพิการจังหวัดเลยนะคะ เช่นยางรถยนต์ที่เหลือใช้แล้วก็มาผสมดินลงไป สามารถที่ปลูกพริกนะคะ ไว้กินในครัวเรือนได้ หรือไม่ก็ปลูกกระหล่ำนะคะ ใส่ถุงพลาสติกถุงละต้นละต้น ไม่จำเป็นต้องว่ามีพื้นที่ที่จะใช้ในการทำเกษตรเยอะแยะ แต่สามารถที่จะ หาวัสดุเหลือใช้ในครัวเรือนของเรามาปลูก เราก็เป็นการลดต้นทุนในครัวเรือนนะคะ ก็เป็นงานหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ประสานสิทธิ์ได้รณรงค์ให้กับกลุ่มคนพิการมองเห็นประโยชน์ของวัสดุเหลือใช้ และก็มองเห็นคุณค่าของการปลูกผักปลอดสารไว้รับประทานเองค่ะ ขอขอบคุณบริษัทแฟกแอคเพสจำกัด
ค่ะ ขอขอบคุณบริษัท The QSR of Asia จำกัดค่ะ
ที่ให้การสนับสนุนการจ้างงานมาตรา 35 กับเจ้าหน้าที่ชมรมเพื่อคนพิการจังหวัดเลย ในการ ลงพื้นที่แล้วก็ทำงานด้านการพัฒนาศักยภาพคนพิการ ซึ่งเป็นประโยชน์กับ องค์กรของเราและก็คนพิการในพื้นที่จังหวัดเลยอย่างมาก ในฐานะประธานชมรม เพื่อคนพิการจังหวัดเลย เล็งเห็นประโยชน์และคุณค่าของการจ้างงาน ในมาตรา 35 ในครั้งนี้เป็นอย่างมาก เรางบประมาณส่วนหนึ่งที่เราได้มา จากเงินเดือน เราก็มาแบ่งทำเป็น ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ให้กับคนพิการด้านการ ทำ ด้านความมั่นคงทางอาหาร เพื่อเรามองว่าช่วงสถานการณ์โควิด ที่ผ่านมากลุ่มผู้พิการและผู้ดูแลผู้พิการเป็นกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบอย่างมาก เราก็เลยมีแนวคิดที่ใช้งบประมาณเงินเดือนของเราส่วนหนึ่งมาแบ่งเพื่อ ให้กับกลุ่มคนพิการได้มาเรียนรู้ แล้วก็สามารถที่จะ ใช้ชีวิตอยู่ในสถานการณ์โควิดได้ เพราะว่าการทำ แหล่งเรียนรู้การทำความมั่นคงทางด้านอาหารทำให้ผู้พิการสามารถที่จะปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยกินในชีวิตประจำวันไม่ต้องออกไปพึ่งพาตลาดข้างนอกแล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการติดโรคโควิดในสถานการณ์เช่นนี้ แบ่งปันวิถีพอเพียงขอบคุณค่ะ